เราภูมิใจที่ เราได้มีศิลปินรับเชิญมาร่วมงานของเรา เราไม่ใช่ทำงานคนเดียว เรามีเพื่อน เรามีคนรัก ฉะนั้นศิลปินรับเชิญของเราก็คือท่านอาจารย์วิรุณไสทอง ซึ่งท่านออก ผลงานท่านเนี่ยเป็นในลักษณะของ ความเชื่อศาสนา ความศรัทธานะฮะนี่คืออาจารย์วิรุณไสทองนะครับ แล้วก็ท่านอาจารย์คเนศสินสัตย์ที่อยู่มหาลัยขอนแก่นนะเป็นการเขียนในเรื่องของการใช้เส้นการเป็นการ เอาสัญลักษณ์มาสัญลักษณ์ของช้างสัญลักษณ์ของความรู้สึกของสีสันต่างๆนะจากนั้นก็มีอาจารย์เกรียงไกรธรรมนาเมือง เป็นการเขียนแบบมันตรงกันข้ามกับคนอื่นๆมากมายใช้สีตวัดอย่างรุนแรงพู่กันอย่างรุนแรงใช้สีอย่างดุเดือดนี่คืออาจารย์เกรียงไกรธรรมนาเมืองส่วนอาจารย์จักรีหาญสุวรรณนะท่านจะเป็นลักษณะคนที่ช่ำชองในเรื่องของ composition การ composition การวางสีอะไรเนี่ยโอ้โหท่านเก่งกาจมากในเรื่องการจัด composition อาจารย์เกรียงไกรนะครับแล้วอาจารย์ชากรเนี่ยผู้นี้ดื่มด่ำกับธรรมชาติของ ภาคอีสานมากนะจะเป็น ท้องทุ่งมีดอกหญ้าดอกอะไรผู้ต่ำต้อยแต่นำมาเสนอนำมาเกิดความงามได้นะครับนอกจากนั้นก็มีท่านอาจารย์เดชานะซึ่ง